ต่อไปค่ะ เรื่องที่สอง สองค่ะ การตั้งเป้าหมายในการเงินนะคะใหม่นะคะ เช่นที่ผ่านมานะคะ เราไม่เคยคิดนะคะถึงเรื่องการเงินของเราเลยนะคะ เราใช้จ่ายตามใจเราแล้วเราก็ไม่ได้เก็บเงินนะคะ มันก็จะทำให้อนาคตนะคะ เราจะเกษียณไม่ได้นะคะ หรือเราเกษียณแต่เราอาจจะเกษียณจากการทำงานแต่รายจ่ายนะคะ มันยังไม่เกษียณตามแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นนะคะ วันนี้เราต้องจริงจังนะคะ กับการบริหารการเงินใหม่แล้วนะคะ ที่ผ่านมา สามสิบสี่สิบ ปีเราอาจจะไม่ได้คิด แต่จากนี้ไปนะคะ ถ้าเราไหวตัวทันนะคะ สิบยี่สิบ ปีจากนี้ถ้าเราตั้งใจจริงจังกับมันจริงๆนะคะ คุณก็สามารถที่จะมีการเงินที่ดีได้ แล้วก็พลิกฟื้นตัวเองได้ใหม่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เริ่มต้นจากนะคะ วันนี้นะคะ มาดูว่ารายรับเราได้เท่าไหร่ รายจ่ายเรามีเท่าไหร่ แล้วเมื่อลบกันแล้วเนี่ยมัน balance ไหม ถ้าราย